สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ พ้อกันกับครูอุ้มมุมสบายคือเก่าครับมื้อนี้มื้อนี้ครูอุ้มกับได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ หอยเชอรี่สีทองเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น พ่อแม่พันธุ์ที่ครูอุ้มคัดเลือกมาให้ดูนะครับ ให้ดูกันใกล้ๆนะครับ ข้างบนเลยนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ อ่ามีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ ส่วนที่ใครอยากรู้ว่าตัวผู้และตัวเมียเป็นยังไงนะครับ ตัวผู้เท่าที่อุ้มศึกษานะครับ เปลือกของเขาเนี่ยจะมีลักษณะนูนนูนขึ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวหาให้ดูครับ อันนี้ก็ยังเรียบอยู่นะครับ นี่ครับจะมีลักษณะ นูนขึ้นนิดนึงไม่ราบเรียบนะครับ ต่างจากตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะมีลักษณะแบนราบเรียบนะครับ นี่ครับเป็นตัวเมียครับ นี่ นี่ครับก็เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ ส่วนบรรยากาศภายในบ่อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บ่อนี้กว้างครับบ่อนี้กว้าง หนึ่งจุดห้าคูณสาม เมตรนะครับ เขาก็จะเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ประมาณนี้นะครับ บ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ อาหารนะครับ อาหารหลักๆของเขาจะเป็น คือหาได้ตามธรรมชาติตามท้องถิ่นนะครับ อันนี้ก็คุ้มก็มีผักใบผักผงชูรสนะครับ หรือใบผักชยานะครับ เป็นอาหารหลัก แล้วก็มีแหนแดงนะครับ แหนแดงที่กำลังเลี้ยงอยู่เป็นอาหารเสริมนะครับ ให้เข้าไป เขากินง่ายอยู่ง่ายครับ พืชน้ำนะครับ พืชกินได้หมดนะครับ ผักบุ้งนะครับ ผักตบชวานะครับ จอกแหน สาหร่ายหางกระรอกนะครับ แม้กระทั่งใบกล้วยนะครับ เขาก็ กินเป็นอาหารนะครับ อ่าสำหรับตรงนี้ก็คือที่ทำให้เขาไข่นะครับครูก็จะให้เขาขึ้นมาไข่เหนือน้ำนะครับ อ่า บรรยากาศบ่อนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ สวยงาม ใครสนใจอยากเลี้ยงนะครับ ก็ ทักทายนะครับ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ เผื่อครูอุ้มมีพ่อแม่พันธุ์ก็จะ แบ่งปันนะครับ แบ่งปันให้ได้เลี้ยงได้ชมไปด้วยกันนะครับ สวยงามครับนี่ จะเห็นว่าสีทองสวยงามเนื้อของเขาก็จะเป็นสีทองนะครับ สีทองสวยงามมากนะครับ รุ่นนี้ก็จะอายุเขาก็อยู่อยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด เดือนนะครับครูอุ้มก็ยังศึกษาอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ขยายพันธุ์ไปเยอะแล้วนะครับ แต่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของอายุเขาสักเท่าไหร่อ่า ก็พยายามศึกษาและแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนนะครับ ให้ ผู้ที่สนใจนะครับ ได้ ดูได้ชมไปด้วยกันนะครับ ภายในบ่อของเรานะครับครูอุ้มก็จะมีปลาหางนกยุงนะครับ เพื่อเป็นการกำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับ แล้วก็มีนี่ครับเป็น สีทองเหมือนกันนะครับ แต่เป็นทองสนิมนะครับ เนื้อข้างในจะเป็นสีเหลืองทองเหมือนกันสวยงามนะครับ แต่เปลือกเขาจะเป็นสีสนิมนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับนะครับ ชัดเจนนะครับ ใครสนใจยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมกับครูอุ้มนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศมีอีกหลายบ่อนะครับ หลายบ่อ มีทั้งหอยเชอรี่พันธุ์ธรรมดาแล้วก็พันธุ์สีทองนะครับ สีดำและสีทอง ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ